ไม่จมไม่หาย ฟ่านปิงปิง ฉายแสงลุคเจ้าหญิง สวยสะเทือนพรมแดงออสการ์ ซุปตาร์สาวฟ่านปิงปิง ปรากฏตัวบนพรมแดง งานประกาศรางวัลออสการ์ เริ่มกลับมาเฉิดฉายในวงการบันเทิงอีกครั้ง สำหรับซุปตาร์แดนมังกร ฟ่านปิงปิง หลังเคยตกเป็นประเด็นข่าวดังสะเทือนวงการเมื่อ ห้า ปีก่อน ก่อนหน้านี้ฟ่านปิงปิง ปรากฏตัวออกสื่อครั้งแรกในงานเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติเบอร์ลินครั้งที่ เจ็ดสิบสาม ไปพร้อมผลงานชิ้นใหม่ล่าสุดภาพยนตร์เรื่อง กรีนไนท์ ที่รับบทเป็นชาวจีนอพยพ ทำงานเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยที่ท่าอากาศยานในกรุงโซล ประเทศเกาหลีใต้ ล่าสุดมีรายงานว่า ฟ่านปิงปิง ปรากฏตัวหน้าสื่ออีกครั้ง หลังพรมแดง งานประกาศรางวัลออสการ์ ครั้งที่ เก้าสิบห้า ส่งตรงจากนคร แอล เอ สหรัฐอเมริกา ฟ่านปิงปิง มาในชุดสีเขียวเหนี่ยวซับ เป็นชุดราตรียาว ปักเลี่ยม วิบวับ สวยงามดุจเจ้าหญิง เรียกเสียงฮือฮาและเสียงรัวชัตเตอร์จากช่างภาพสื่อมวลชนกันรัวๆ